เฮ้ยถึงสักที
ฮะ นี่เรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
เราก็มาตามหาไข่ไดโนเสาร์ยังไงล่ะ ฮะเอาไปทำอะไรแม่ดูนี่สมุดทำอาหารของฉันซะ วิธีทำเค้กปีศาจน้ำตาลเกลือนมและไข่ไดโนเสาร์ยังไงล่ะ
นี่เธอต้องการไข่ไดโนเสาร์ไปทำเค้กกันนะ
ดูนั่น ไปเอามา
โอ้ยเออรู้แล้วน่าไม่เห็นต้องผลักกันเลยนี่นะ เฮ้ยฝั่งไหนนี่เนี่ยอ่าฝั่งนี้แล้วกันเออชุบ อือสวยสวยกลมดิกเอ๊ะเสียงอะไรน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เสียงเท้านี่มัน
เฮ้ย
ว้าวไอเราก็นึกว่าใครที่แท้ก็พวกทีวีแมนนี่เอง
เฮ้ยจะทำอะไรน่ะถอยไปนะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยสวยซ้ำสวยซ้อนจริง
เอ๊ะฉันเคยจัดการพวกมันไปแล้วนี่นา
นี่ทีวีโกฉันมีอะไรจะถามน่ะ
อะไรเหรอ
พ่อกับแม่จมน้ำจะเลือกช่วยใครเหรอ
พ่อละมั้ง
ชัดเลยแม่มึงตาย
เฮ้ยว่าไงนะ
ล้อเล่นน่ะ
สสสวยแล้วไม่ได้ฉันจะเอาไม้จิ้มตูดแก
ขอโทษครับ
โกยโกไก่
ๆนี่เราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงกันน่ะมีวิธีไหม
โกไก่
วิธีอ่ะวิธีผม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 ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยอยู่ส่งเสียงได้แล้วปวดหัวปวดหัวปวดหัวโอ้ย
เธอว่าไงนะ
เงอะเออเออเออ ถ้าพวกแกต้องการอิสระแกต้องสู้กับทีเล็กของฉันให้ได้พวกแกแพ้ฉันจะแต่งงานกับผู้หญิงคนตัวโซตรงนั้นน่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวนะทีเล็กนั่นมันไดโนเสาร์ไม่ใช่หรือไงอ่ะ โอเคใช่ก็ได้ โอ้โหกินปากโอ้ นี่มีมีวิธีจัดการไหมอ่ะ
เชื่อป่ะก็มีอยู่หรอกนะจับตาดูให้ดีล่ะไปเลยพิกาจู
โอ้โหพิกาจูเกลียมไปหน่อย
ขอไข่สวบหน่อยบ่บ่ไหวแล้ว ทีเล็กน่ากินอ่ะ
สุดยอดไปเลยลูกรักของแม่ น่ารักน่ารักจังเลยดูสิ
เอ้ยนั่นแหละก็บ้าแล้วเสียงไม่เข้ากับตัวเลย น่ารักยังไงน่าจะไปเผามากกว่าเฮ้ยน่ากลัว